ด่วนพิเศษ 31 นะครับ กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่ครับ Hitachi 4519 ทำขบวนนะครับ วันนี้เข้าจอดราชบุรี ท้องฟ้าเกือบมืดเลยนะครับ ล่าช้าประมาณ 60-70 นาทีนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐขบวนที่ 31 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ ผู้โดยสารที่มีตั๋วเที่ยวโดยสารไปกลับขบวนรถเที่ยวนี้จัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำขึ้นโดยสารบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
วันนี้ผู้โดยสารค่อนข้างน้อยนะครับ น่าจะเป็นเพราะกลางสัปดาห์ด้วยนะครับ เดี๋ยววันที่ 9 ธันวานะครับ ด่วนพิเศษ 37 กรุงเทพสุไหงโกลกก็จะออก มาวิ่งแล้วนะครับ หลังจากหยุดไปนานเลยครับ
เหนียวหมูปิ้งร้อนๆนะหมูปิ้ง เหนียวหมูกันไหมครับใหม่ๆร้อนๆเลยครับ เหนียวหมูปิ้งร้อนๆเลยครับ
สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
วันนี้เข้าราชบุรี 18 นาฬิกาเลยนะครับ ถ้าตามเวลาจริงก็ จะมาประมาณ 16 นาฬิกา น่าจะประมาณ 16:30 ประมาณนี้ครับ โอ้ตู้ชั้นหนึ่งมีผู้โดยสารเยอะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พบกันในคลิปต่อไปครับ